กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลุ่มคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายน โดยประมาณครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีสิงห์ครับ ในเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนี้ ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระ ที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน จะส่งผลให้นับจากวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนี้ครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ คุณจะได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเงินเงินก้อน รายได้จากการทำงานการประกอบอาชีพครับ เพราะดาวเจ้าเรือนตนุสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระ แปลตรงตัวก็คือคุณจะได้เกี่ยวข้องกับการเงิน เป็นผู้ที่มีเงินใจโดยบ่ขาดอย่างเป็นปกติครับ ใครที่ทำธุรกิจการค้าการขาย ก็จะมีรายได้ที่ดี มีการเงินที่คล่องตัวครับ ต่อมาวันที่ สิบแปด ตุลาคม สิบโมงเช้าห้าสิบนาทีเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะ ที่แปลว่าปีน้อง เพื่อนพ้องการติดต่อสื่อสาร การเดินทางไกล การสังคม แต่ได้ตำแหน่งดวงเป็นนิจที่แปลว่าตกต่ำเบื้องล่างเสื่อมผลครับ ตำแหน่งยกหน้าแก่ลัคนา จะส่งผลให้นับจากวันที่ สิบแปด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์นั่น ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับการใจคำอู้คำจาการติดต่อ การสื่อสาร กับคนรอบข้าง กับคนในตีทำงานครับ และขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้าบ่แน่ใจ ไปฝั่งเซ็น บ่ดีฮับปากฮับสัญญากับใครครับ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาสัญญาได้ครับ บ่ควรใจในการเจรจาธุรกิจการค้า การทำสัญญากับคู่ค้า ยะแล้วจะบ่ราบรื่น หรือบ่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางแผนไว้ครับ มีโอกาสผิดพลาดด้วยครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในวันที่หนึ่งถึงสามตุลาคมนี้ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระ ที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน แต่ได้มาตรฐานดวงเป็นนิจ ที่แปลว่าเสื่อมผล เบื้องล่างตกต่ำ ส่งผลให้วันที่หนึ่งถึงสามตุลาคมนี้ครับ ดวงการงานของเจ้าลัคนาราศีสิงห์นั่น ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานของคุณอาจบ่ราบรื่นครับ อาจบ่ลงตัว งานอาจมีสะดุดเป็นระยะ หรือคุณมีภาระงานที่เพิ่มขึ้นหนักขึ้น ความรับผิดชอบงานที่เพิ่มขึ้นครับ และการตีดาวพระศุกร์นั่น เป็นดาวเจริญสหัชชะตัวที่หมายถึงปีน้องเพื่อนพ้องการเจรจาเอกสารสัญญา ได้ตำแหน่งดวงเป็นนิดหนี้และสถิตติเรือนการเงินครับ ขอให้เจ้าลัคนาราศีสิงห์ระมัดระวังเรื่องของการเงิน เอกสารตั้งการเงินครับ เช็คดาบตัวแลกเงิน ใบถอนเงิน อาจมีปัญหาได้ครับ รวมถึงปัจจุบันเป็นเรื่องของ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของคุณระมัดระวังครับ เรื่องของเลขบัญชีหรือจำนวนสตังค์ที่อาจมีการผิดพลาดได้ตัวนะครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัท ธุรกิจส่วนตัวร้านค้า ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามตุลาคมนี้ ถ้ามีการหมุนสตังค์เพื่อการลงทุน ต้องรอบคอบให้หนักครับ ควรประเมินประมาณสถานการณ์ให้ดีก่อนนะครับ มีโอกาสมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะขาดทุนหรือจากการลงทุนได้ครับ ช่วงนี้อาจบ่เหมาะสำหรับการขยายสาขา การเพิ่มกำลังการผลิต การลงทุนอย่างที่มีความเสี่ยงสูงครับ แนะนำให้รักษายอดรักษาส่วนแบ่งตลาดให้เป็นปกติก่อนครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม เวลาหกโมงเช้าสี่สิบเจ็ดนาที ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจริญการงานของคุณ จะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะ ที่แปลว่าพี่น้องการติดต่อสื่อสาร การสังคม การเดินทางไกล ได้ตำแหน่งดวงเป็นปฐมเกณฑ์และเป็นเกษตราธิบดีครับ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม จนถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนี้ ดวงการงานของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ คุณจะโดดเด่นในอาชีพ ในหน้าที่การงานของคุณ จะมีความเจริญก้าวหน้า มีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานครับ เพราะดาวพระศุกร์นั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นปฐมเกณฑ์ครับ จะช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณในเรื่องของอาชีพการงานเป็นพิเศษ คุณจะมีความมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพในตำแหน่งหน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท งานคุณจะมั่นคงครับ มีความคล่องตัว รวมถึงมีความเจริญก้าวหน้า ผลงานของคุณจะโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของหัวหน้าเจ้านาย ผู้บังคับบัญชา รวมถึงถ้าเป็นช่วงของการพิจารณาความดีความชอบ การขึ้นเงินเดือน การเลื่อนตำแหน่ง คุณก็จะมีโอกาสได้รับโอกาสนั้นครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวบริษัท เจ้าของกิจการหรือร้านค้า ธุรกิจของคุณจะเติบโตได้ดีมีความมั่นคงครับ กล้าขายดี มีกำไร โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับดาวพระศุกร์ คือพวกธุรกิจร้านอาหาร ร้านขายของกิน ผลไม้ ขนม ร้านเสริมสวย ร้านเครื่องสำอาง ร้านเครื่องประดับ ร้านขายเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายครับ ธุรกิจพวกนี้จะเติบโตได้ดี ราบรื่น รายได้ดี มีการตอบแทนที่คุ้มค่าครับ แถมยังมีโอกาสขยับขยาย ต่อยอดธุรกิจ เป็นตีฮู้จัก และลูกค้าบอกต่อครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่กำลังหางานกำลังว่างงานอยู่ คุณก็จะมีโอกาสมีงานให้ทำ มีช่องทางอาชีพให้เลือก เป็นงานที่ถูกใจคุณครับ เพราะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ย่อมส่งผลดีทางด้านอาชีพการงานของคุณเป็นอย่างแน่นอนครับ ในเดือนตุลาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วย สิบเจ็ด บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพุธครับ หรือบริจาคสิ่งของเป็นสมุดดินสอปากกา หนังสือเรียนให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนที่ขาดแคลนครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนตุลาคมวันที่สามถึงสองครับ ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนกดุมภะได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และได้มาตรฐานดวงเป็นอุดที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองความสูงส่ง ส่งผลให้นับตั้งแต่วันที่สามถึงสองตุลาคมนี้ครับ ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีสิงห์นั่น อูได้เลยว่าคุณจะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นที่สุดในสิบสองลัคนาราศีทางด้านการเงินในการหารายได้ครับ ระหว่างวันที่สามถึงสองนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำมาหาเงินเร่งสร้างรายได้ที่ดี และได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ อูได้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ถ้าคุณได้วางแผนและตั้งใจเนี่ยการเนี่ยงานลงมือทำหาเงินแล้ว จะยิบจับอะหยังกะเป็นเงินเป็นทองได้ครับกล้าขายดีมีกำไร และการเงินของคุณจะยังคงดีไม่สภาพคล่องตลอดไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นอย่างน้อยครับ ขอให้เจ้าลัคนาราศีสิงห์ควรหาช่องทางการหาอาชีพหารายได้เสริมเพิ่มครับ รายได้ที่หลากหลาย ช่องทาง งานที่สอง รายได้ที่สาม กิจการที่สี่ ถ้าคุณคิดและลงมือทำแล้ว จะสามารถทำได้ดีทำได้ราบรื่นและสำเร็จโดยครับ กระแสเงินสดสภาพคล่อง สถานะทางการเงินของคุณจะดีขึ้นเป็นทวีคูณครับ เมื่อวันถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมเวลาบ่ายโมงสามนาทีเป็นต้นไปครับ ดาวพระพุธที่เป็นดาวเจริญการเงินของคุณจะย้ายราศีโยกเข้าสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะ ที่แปลว่าปีน้องการติดต่อสื่อสารการสังคมการเดินทางไกล ได้ตำแหน่งดวงเป็นอุจจาภิมุขโยกหน้าแก่ลัคนาครับ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคม ไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนของปีนี้ ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ ช่วงนี้ถ้าคุณมีการเดินทางเป็นโดยหน้าที่การงานอาชีพของคุณครับ การติดต่อประสานงาน การแยกการค้าการขาย การเจรจาสัญญา ข้ามเขตข้ามจังหวัด งานก็จะราบรื่นสำเร็จผล มีผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าครับ และถ้าคุณมีงานธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทาง โลจิสติก รถส่งของ การรับส่งสินค้า หรือการงานเป็นการประชาสัมพันธ์ การเป็นตัวแทนนายหน้า เป็นปอก้าคนกลาง ช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักหำกำครับ เป็นช่วงเวลาของการรับงาน ทำงานแล้วสร้างเม็ดเงินให้กับคุณ มีโอกาสได้รับงานใหญ่ ออเดอร์พิเศษ งานพิเศษ และได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วยเอ็ดบาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหารขนมเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนโรงพยาบาลที่ขาดแคลนครับ ถ้าทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่น โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่แปลว่ากูครองคนฮักหรือหุ้นส่วน ในเดือนตุลาคมนี้ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสุภะ ที่แปลว่าความดีงาม ความก้าวหน้า ผู้อุปถัมภ์ตำแหน่งตรีโกณถึงลัคนาครับ และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ที่ช่วยส่งเสริมพลังให้ครับ เจ้าชะตาเจ้าลัคนาราศีสิงห์นั่น มีผู้ให้การนิยมชมชอบช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังด้วยครับ จะส่งผลให้ดวงความฮักของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมครับ ผู้ที่มีกูครองมีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ต้องบอกได้ว่าความฮักดีจัดหนักครับ เพราะการตีดาวเจ้าเรือนความฮักมาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะ แสดงถึงความดีงามความเจริญก้าวหน้า นั่นก็แปลว่าความฮักมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดี และยังหมายถึงการอุปถัมภ์นั่นก็แสดงว่าความฮักของคุณดีอยู่แล้วโดยกูครองคนฮักแฟน จะช่วยส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าให้กับคุณครับ เป็นความฮักแบบช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน นั่นย่อมย่าให้ชีวิตกูและความฮักเป็นปกติสุขครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ ก็จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจ ซึ่งคนคนนั้นอาจเป็นคนที่เคยศึกษาเราเรียนมาด้วยกันมาก่อนครับ หรือเป็นผู้ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติของคุณเนี่ยแนะนำมาให้ฮู้จักกันครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ ควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วยแปดบาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคาร หรือบริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ช่างให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลนครับ หรือบริจาคเงินสมทบทุนร่วมจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์ เครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลครับ ถ้าทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโจกลาภสำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่า การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ตลอดเดือนตุลาคมนี้ ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่เรือนมรณะ ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เรือนมรณะในดวงของคุณ จึงหมายถึงสุขภาพที่แข็งแรง หรือการได้รับมรดก การได้รับเงินก้อน หรือโชคลาภจากการเดินทางครับ ฉะนั้นในช่วงนี้เลขนำโชคของคุณเจ้าลัคนาราศีสิงห์ คือเลขเกี่ยวกับปีเกิด เลขอายุของคุณครับ หรือเลขเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางของคุณครับ และดาวแห่งหนึ่งดวงที่น่าสนใจ ก็คือดาวพระพุธที่เป็นดาวเจริญลาภะของคุณ ที่แปลว่าลาผลที่คนอื่นมามอบให้ สถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระ ฉะนั้นในช่วงวันที่สามถึงสองตุลาคมนี้ครับ เลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับจำนวนสตังค์เลขธนบัตร เลขแบงก์ หรือเลขบัญชีเงินฝากธนาคารของคุณครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้หากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงตาด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วยสิบเจ็ดบาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพุธครับ หรือบริจาคสิ่งของเป็นสมุดดินสอปากกาหนังสือเรียนให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนที่ขาดแคลน ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่น โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอขอบพระคุณครับ